đại nạn uh... này. あの yêu chanh rồi. Hả? Mạo. Mạo rồi. Yớt tùm yớt. Thì đã ba cơ bản ở trong này đặt cái đầu trột <laughs> mm. như. Ừ. Đặt cơ thông khí. Nè nè address ở chỗ thông khí cái mực tua tơ chớt đặt bị bớt. Công cái côn bị puột. Côn bị puột bằng <laughs> năng. năng côn bị ơi. Ta ตอกเส้นนมันนวดจำยูมารถกระบะับแบบดกมานองมันองเลยดีจ้าพี่มึงโซ่อันนี้มึงโจอแต่ผาดบองลงนู่ให้น้องโอ๋มันอันนี้ผักบุ้งนานะฮะเอ่อไปเก็บมาตำท้องทุ่งนานะครับมันโดนฝนช่วงนี้มันจะงามมาก จะกรอบมากนะครับกินกับส้มตำผัดก็อร่อยนะฮะเนี่ยก็ได้เยอะอยู่อันนี้กรำเรียบร้อยแล้วเตรียมเอาไปส่งเอาไปขายนะครับตามหมู่บ้านนะครับพอได้อยู่นะครับวันละสิบยี่สิบบาทขายกำละกำละสามบาทนะครับเนี่ยสวยมากมีเตยอ่อนๆเลย That. Nah.